ผจญภัยในดินแดนแสงดาว การครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีดาวน้อยชื่อส่องแสง อาศัยอยู่ในฟ้ากว้างกับครอบครัวดาวนับล้าน ส่องแสงเป็นดาวที่ขี้เล่นและชอบผจญภัยวันหนึ่ง ขณะที่ส่องแสงกำลังเล่นซ่อนหากับเพื่อนๆ เขาพลัดหลงเข้าไปในกลุ่มเมฆหนาเมื่อเมฆจางหายไป ส่องแสงก็พบว่าตัวเองอยู่ในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย มันไม่ใช่ฟ้ากว้างที่เขารู้จัก แต่เป็นดินแดนที่เต็มไปต้นไม้เรืองแสงและแม่น้ำที่ไหลด้วยแสงจันทร์ ส่องแสงรู้สึกกลัวและเหงาเขาเริ่มร้องไห้น้ำตาของเขาไหลลงสู่พื้นดิน กลายเป็นประกายระยิบระยับดินแดนแห่งนี้ไม่เคยมีใครร้องไห้มาก่อน ดังนั้นน้ำตาของแสงจึงเป็นสิ่งแปลกใหม่ทันใดนั้น ก็มีเสียงเล็กๆดังขึ้นอย่าร้องไห้เลยจ๊ะดาวน้อย ส่องแสงมองลงไป เขาเห็นกระต่ายตัวน้อยขนสีขาวนวลดวงตากลมโตกำลังมองมาที่เขา กระต่ายน้อยแนะนำตัวเองว่าชื่อกระต่ายจันเขาเป็นผู้ดูแลดินแดนแสงดาว กระต่ายจันถามส่องแสงว่ามาจากไหน ส่องแสงเล่าเรื่องทั้งหมดให้กระต่ายจันฟัง กระต่ายจันสงสารส่องแสงมาก เขาจึงอาสาที่จะช่วยส่องแสงกลับบ้าน ไม่ต้องห่วงนะส่องแสงฉันจะช่วยเธอเอง ดินแดนนี้มีทางกลับไปยังฟ้ากว้าง แต่ต้องผ่านการผจญภัยนิดหน่อยนะ กระต่ายจันพาส่องแสงไปพบกับคุณต้นไม้เรืองแสง ต้นไม้ใหญ่ที่มีใบเป็นแสงดาว คุณต้นไม้เรืองแสงเป็นผู้ที่ฉลาดที่สุดในดินแดนแสงดาว เขารู้ทุกเรื่องราว คุณต้นไม้เรืองแสงบอกว่าทางกลับฟ้ากว้างอยู่ที่หน้าประตูมิติแห่งดวงดาวซึ่งซ่อนอยู่ในถ้ำลึก แต่การเดินทางไปถ้ำลึกนั้นไม่ง่าย เพราะมีมังกรน้อยขี้เล่นเฝ้าทางเข้าอยู่มังกรน้อยไม่ได้ดุร้าย แต่เขาชอบเล่นซ่อนแอบ ถ้าใครอยากผ่านทางไปต้องเล่นซ่อนแอบกับเขาก่อนส่องแสงและกระต่ายจันตกลงที่จะเล่นซ่อนแอบกับมังกรน้อย ส่องแสงใช้ความสามารถในการเรืองแสงของตัวเองซ่อนตัวอยู่ในกลุ่มดาว กระต่ายจันใช้ความเร็วของตัวเองวิ่งหลอกล่อมังกรน้อย มังกรน้อยสนุกกับการเล่นซ่อนแอบมาก เขาหัวเราะเสียงดังเมื่อเวลาผ่านไป มังกรน้อยก็ยอมแพ้พวกเธอเก่งมาก ฉันยอมให้พวกเธอผ่านทางได้ ส่องส่องแสงและกระต่ายจันเดินทางเข้าไปในถ้ำลึกภายในถ้ำมืดมิด แต่เมื่อส่องแสงเปล่งแสงออกมาถ้ำก็สว่างใสพวกเขาพบประตูมิติแห่งดวงดาว ประตูมีลักษณะเป็นวงกลมที่หมุนด้วยแสงดาวหลากสี ก่อนที่ส่องแสงจะก้าวเข้าไปในประตูมิติ กระต่ายจันกล่าวลาลาก่อนนะ ส่องแสงฉันดีใจที่ได้รู้จักเธอ ส่องแสงกอดกระต่ายจันขอบคุณมากนะ กระต่ายจันถ้าไม่มีเธอฉันคงไม่ได้กลับบ้าน ส่องแสงก้าวเข้าไปในประตูมิติ แสงดาวสว่างจ้าโอบล้อมตัวเขา เมื่อแสงจางหายไปส่องแสงก็พบว่าตัวเองอยู่ในฟ้ากว้าง เขาเห็นครอบครัวดาวของเขากำลังรออยู่ ทุกคนดีใจมากที่ได้เจอส่องแสงอีกครั้ง ส่องแสงเล่าเรื่องการผจญภัยในดินแดนแสงดาวให้ครอบครัวฟัง ทุกคนต่างตื่นเต้นและอยากไปเที่ยวที่นั่นบ้าง ส่องแสงสัญญาว่าสักวัน เขาจะพาครอบครัวไปเยี่ยมกระต่ายจันและเพื่อนที่ดินแดนแสงดาว ตั้งแต่นั้นมาส่องแสงก็ไม่เคยพลัดหลงกับครอบครัวอีกเลย แต่เขาก็ไม่เคยลืมการผจญภัยในดินแดนแสงดาว และมิตรภาพที่เขามีกับกระต่ายจันทร์ เขามักจะมองลงไปยังดินแดนแสงดาวจากฟ้ากว้าง เพื่อส่งแสงสว่างและความอบอุ่นให้กับเพื่อนของเขา และทุกครั้งที่ส่องแสงมองเห็นกระต่ายจันทร์ กระต่ายจันทร์ก็จะกระโดดโลดเต้นอย่างมีความสุข ส่องแสงรู้ว่าถึงแม้พวกเขาจะอยู่ห่างกัน แต่ความผูกพันของพวกเขาก็ยังคงแข็งแกร่ง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถึงแม้เราจะเจออุปสรรคและความยากลำบากในการเดินทาง แต่ถ้าเรามีความกล้าหาญและมีเพื่อนที่ดีเราก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ และมิตรภาพเป็นสิ่งที่สวยงามและยั่งยืนไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ตาม และนี่คือเรื่องราวของส่องแสงดาวน้อยผู้กล้าหาญที่ได้พบกับการผจญภัยในดินแดนแสงดาว และได้เรียนรู้ถึงคุณค่าของมิตรภาพและความกล้าหาญ หวังว่าเรื่องราวของเขาจะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนกล้าที่จะออกไปผจญภัยและสร้างมิตรภาพใหม่ๆ